เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ชื่ออะไรครับ
สิปูครับ
อันนี้ชื่อปี
ไม่
ขอบจังหวะ
ขอบจังหวะขอบจังหวะ ซอดซอดขอบจังหวะนะ
เอ๊ะนั่นเสียปุ๊บ่นู่นน่ะเสียปิอยู่นู่นน่ะ
มาดูนะคะ
เสียปิธรรมดาเลยนะ
เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังเพิ่นสิพักกันไทยคลิปให้เสียปุ๊นะคะ
ตัวนี้เลย
จันต่อนะคะ แล้วก็อ้อไพรัตน์นะคะ เพิ่นจะมาซอยตัดคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้อันนี้ลง TikTok หรือว่าลงลงลงเพจ อ๋อนะคะ อ้อไพรัตน์นะคะ กับอาจารย์ต่อ วาสิตัด
พี่ปุ๊มานั่งนี่ก็ได้มึงที่ทายอยู่นี่บ่
เออเสียปุ๊มานั่งตรงนั้นก็ได้ไหม
นั่งอยู่นี่พี่ปุ๊มานั่งสัมผัสเลยเลยมันนั่งกินน้ำกันไอ้มันเห็นพี่ปุ๊นั่งพี่ปุ๊ก็นั่ง
อันนี้เป็นเบื้องหลังนะคะ
เดี๋ยวกล้องมันแผ่นไปแผ่นมา กล้องมันจะจับไปแผ่นมา กล้องบริตันไทย
น้องบน
ได้ดีนะ ถ้าถ่ายไม่ดีคือมังสานะ
มังสา
มาเบิ่งค่ะ
อันนี้ก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่พยายามพูด
พูดเก่งก็ได้ไหม
อันนี้ก็พูดได้แต่ก็ไม่พูด
เอาซอดซอดทำไมซอด
เอาเขียนมา เอาเขียนมาตีปากหาแล้วบอกดู
เอามีกบบอกกดที่ฟาดอะไรเงี้ย
เอาเขียนมาตีปาก
พยายามกบฟาดแล้วเลย
ได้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 
นี่กันแค่นี้กัน
เอาเยี่ยม
สมมติว่า คลิปหน้าพี่ปุ๊ ไอ้วุฒวุฒมาเนี่ยดูจับหมัดเราไป มึงบ่เบาหลายเป็นบ่สังเกตบางเอฟไอ้คอมเมนต์มันบ่ครับมึงบ่เบาหลายบ่เอากบเอากบตีปากเรานะล็อกเราเลยนะไอ้ไอ้ไอ้สถิตเป็นเอาคนเอากบตีมึงบ่มึงบ่ นี่กะปล่อยลงไปเลยได้จักสองนาทีสามนาทีก็พักกันเบิ่งเออจับเราด้วยจับเราด้วยมึงบ่เบาแล้วมึงบ่เนี่ยงัดงัดขึ้นมาเลยคลิปคลิปพวกนี้แหละบางบางครั้งเขาเล่นกัน
เอาเขียนมา
เออ สาธิตไปเอาเขียดนะ แล้ว
เขียนมันบอกว่ามันไม่ครบเลย
ไอ้ยังต้องไปเอากบไง
อันนี้ที่กูกันล็อกไว้เบิ่งนะกู มึงบ่บอกบ่
เออ
เอฟซีเขาด่ามึงหลายมึงย่อมบ่อย่างว่าไป
อืม
ในคลิปในคลิปอย่าโกรธกัน
แต่ตีกันได้
คลิป เล่นในคลิปนี่ห้ามโกรธกัน
ไม่โกรธกันแต่ตีกันได้
ครบโลก
เอายัง
มาลองดู
อ่านะคะ อันนี้คือซ้อมเนาะอ่ะทุกคนเสียงนะคะ เงียบนะ
พี่ปุ๊ดำเนินรายการเด้อ
กินเมียให้พี่ด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ธรรมดาเป็น นี่วันนี้มาเยี่ยมบ้านเสียปุ๊ เสียปุ๊
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เสียปิ เอาเสียปิจริงบ่
ว้าวนี่ ยังวะยัง
ยังรายงานตัวหน่อยว่าชื่ออะไรเนี่ย
วุฒิกาฬสินธุ์ครับ
ครับวุฒิกาฬสินธุ์วันนี้เราทำอะไรพี่ คือกูถามมึงว่าวันนี้เราทำอะไรทั้งวันเนี่ย
ก็ ถ่าย เอ็ม วี
อ่าถ่าย
ตอนนี้ลบลง ครับของของที่กรุงเทพ
ของพี่กรุงเทพอะไรของพี่ด้วยร้องด้วยกันเนี่ยมันของพี่กรุงเทพอะไรอ่ะ
แล้วก็ ของพี่วุฒิ
อ๋อของพี่วุฒิบอกอ่า
ของพี่วุฒิ
อันนี้ที่สาธิต
ครับ
ทองจันทร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับธรรมดาที่ไหน
อาทิตย์ใต้ตำ
สวัสดีครับ
โอ้ทรงผมนี่เนาะใครตัดให้เนี่ย
ก็พี่เทียนจังเลย
ก็เบียว
<laughs> ก็พี่เชนจังบอก
เออ เป็นดัง
โอ้เป็นพี่เป็นพี่ชายเชนจังบ่นี่
เป็น
บอส
เป็นเป็นพี่ชาย
เออพี่ชาย
ก็พี่จ้าหลอด
อ๋อโอจิตตลอด
ได้เหรอ
ทำไมจ้าหลอด
ปากแม่มาสองคน
ถือรถสิบล้อส้น เลยเป็นแนวนี้
วันนี้ได้อะไรนี่มาต้อนรับกรุงเทพเนี่ย
เยอะเลยน้อง
เอ่ออะไรบ้างพี่อันแนะนำหน่อย
อยากกินอะไรกินกินได้หมดเลย
เจ๊กห้วยเจ๊กห้วยเจ๊กห้วย
อืม อันนี้อะไรนี่
อืม เขาเอิ้นส้มตำ
อ๋อเขาเอื้อนส้มตำนี่พยายามพูดไทยด้วย
เออ
อันนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องจะพูดจัง
ขยันพูดจัง
มึงนี่พูดรู้เรื่องมึงทำไมไม่พูดบ้างเนี่ย เอากูไม่ไม่
จับแท็กซี่ซอดเลย
ก็เตรียมอาหารให้
เออเออเดี๋ยวพี่อยู่เฉยๆให้เขาแนะนำเมนูหน่อยอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อ่ะ
ให้ที่กรุงเทพครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ย่างย่างหมูย่างไข่
ย่างหมูย่างไข่อันนี้อะไรพี่
อันนี้
ใน
ส้มตำ
ใน
รสแซ่บ
ในในมันอยากอยากอยากใครมึงเลย
นี่ไข่หลัง
ไข่หลัง
โอ
อันนี้
้
อันนี้อะไรเนี่ยไอ้ไอ้นี่ไอ้ ไอ้ประเดกพระบิดาบอก
เออ
ว่ามาเป็นตัวอย่างนี้เลย อู้ทำไมโหดแท้ อ่ะพี่วุฒิอ่ะ
ครับ
อืมอ่ะ
เดี๋ยวให้ ที่กรุงเทพ ชิมก่อน
พี่กันชิมก่อนครับ เอาเล่าเรื่องที่มาวันนี้ทำไมได้ทำโปรเจกต์ไอ้เพลงฝันลมแรงออกวันไหนเอา
ก็เต็มที่ครับก็
เต็มที่
เกี่ยวอีหยัง
รอบ
สาธิตถึงใจ
ถ่าย
มึงยังไม่หยุดพูดอีกบ่เนี่ย เอาใหม่เอาเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวผมจะเงียบๆให้อ่ะ
เอออ่ะ
เริ่มต้น
ก็ เป็นการถ่ายรอบสอง
อืม
ครับแล้วก็ ทำดนตรีใหม่ ก็
หยุดหยุดหยุด
มาร้องด้วยกันครับ
หยุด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 
หยุด
ไอ้คนไอ้คนกรุงเทพหยุดมัน
หยุด
เดี๋ยว
ตบปาก
เดี๋ยวสาธิตจะเล่าเอง
อ่าพี่สาธิตอ่าบอกดิว่าทำไมได้ทำโปรเจกต์เพลงฝันลมแรงๆอ่ะ
เออ อ้าวกู กูจะไอ้คนบอก
สรุปคลิปนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
กูต้องมาบังคับมันนะ สู้ไปใช้มากูมาจักเลยสิ
คลิป
เออ
เออ
สรุปสรุปให้
รู้ไปเมื่อไรกูจะ
เออ
เจ้าเป็นคนตั้งโปรเจกต์
ไหมเออ
แม่ครับ โปรเจกต์ เดี๋ยว กำลังกำลังสอดอยู่
เดี๋ยว มึงเอากูมาทำอะไร
จะช็อตตอนไหนครับ
กูคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องอะ
จีสอดตอนไหนยังจีสอดจุดสี่ สอดแต่คนนั้น
อ๋อครับที่ที่กรุงเทพ
เอามาโยน มาโยนซื้อหมดแล้วจอด
ที่กรุงเทพ
ไม่จะให้ช็อตตอนไหน
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวคิดมุกก่อน ตบปาก
นี่ไปกินมุกไอ้มันอยากอะไร
ไม่ได้ ไม่ยากอะไรมันบอกไทยบอก
เออ
อันนี้ก็ขยันพูดจังเลย
อันนี้ก็เนี่ยพูดอันนี้ก็พูดไม่รู้ ปวดหัวเว้ยเอาเอาเป็นว่าปลาลมลมแรงออกมือได้ไอ
เร็วๆนี้แน่นอนครับของตอนนี้แรงนะครับเนาะโปรเจกต์
เจน้ำ
วุฒิกาฬสินธุ์กับคนกรุงเทพอ้อไพรัตน์นะครับ
เออ ครับ
ตัดต่อน่าจะเกินสองสามวันได้ชมกันแน่นอน
ประมาณได้ชมกันแน่นอนเร็วๆนี้งั้น
เจน้ำ เจ
เร็วๆนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากให้ระบุวันดีกว่า
เจน้ำ
เออ
ระบุวันดีกว่าเพราะว่าคลิปออกไปแล้วเอฟซีจะได้รู้
ระบุวันใช่ไหม
โอ้โอ้
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
โอ้
วันที่
โอ้ไป
วันที่หากูออกวันที่
โอ้ไปละ
ครับ
เจน้ำถอยหน่อยนึง
ก็ของลูกพี่
ติดเจน้ำเจ
อันนั้น
โอ้
น้ำถอยออกหน่อยหนึ่งติดเจน้ำ
บ่อยไป
เพิ่นไทยติดเจน้ำ
บ่อยวันไหน
นี้ก็ถามพี่ปล่อยวันไหน
ประมาณนี้
อ่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราเสียปุ๊บวันนี้วันที่วันที่ห้าเนาะ
หกเจ็ดวันที่แปดนะ
วันที่แปดไหม
เลขสวยเลย
ต้องถามผู้กำกับ
มันก็
อัน
เอา
เรานี่แหละ
ผู้ผู้
เรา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 ทำคลิปโปรโมทอยู่แล้วไงเราต้อง
<laughs> ต้อง ต้องถามผู้ผู้ตัด
เอางี้
วันที่แปดดีกว่าอ่ะ
วันที่เก้าเลขสวย
โอ้ขอชนค่าใหญ่แล้วนะ
เปิดชมใคร
ถ้าชนนี่ไง
อ๋อพี่พี่จะปล่อยวันที่เก้า
โอ้
สอบทีมเนาะ
เออเราเราปะทะเลย เออเราปะทะเลยกลัวอะไรอ่ะ
ปะทะปะทะคนพอกระเทือนเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เราเขาลงทุนล้านกว่าของเราเท่าไหร่หมื่นกว่า ไม่เอาไปวันวันที่แปดแล้วกัน
อันที่แปดเลขดีอยู่
วันที่แปดวันที่แปดเลย
เลขดีนะเลขสวยกลมๆเลขสวยเลขที่แปด
ครับ
อ่ะพี่พุทธอ่ะบอกนี่ปล่อยวันไหน
แปดมิถุนา
แปดมิถุนาอ่า ใบนี้นะครับ
ปล่อยไว้
มีแต่เร็วๆผมจะได้เห็นอีกแล้ว
เออ
อันนี้
เอาแต่ใจเย็น
อันนี้พี่กรุงเทพครับอันนี้พี่วุฒิอันนี้พี่อะไรนะ
เออโอเค สาธิตมึงอยู่ด้วยกันทุกวันมึงรู้ที่
ไม่จะจะช็อตตอนไหนครับช็อต
แปด
อ๋อยังยังห่วง
ยังไม่แล้วยังตีสอดสอด
อ่ะเดี๋ยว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 อันนี้ชื่ออะไรครับ
แต่ไม่แล้วหรอก สิปูครับ
อันนี้ชื่อปี
บาย
ขอบจังหวะขอบจังหวะขอบจังหวะแต่ตอนนี้ขอบจังหวะเลย
ดีเลยดีเลย
กูกูไปแล้ววันที่แปดนะครับวันที่แปดเดือนนี้เดือนอะไร
มิถุนา
มิถุนาเข้าไปฟังนะครับ ชื่อเพลงอะไร
ฝันลมๆแรงๆ
ชื่อเพลงอะไรพี่
สอนอันนี้ก็สอนที่กัน
โอ้แต่ละคน เพลงฝันลมๆแรงๆผมร้อง featuring กับพี่วุฒิกาฬสินธุ์
เก้าโมงเช้า
นะ
อืมมันไม่หรอก อ่ะ
นี่
ไม่พูดอะไรหรอก
ร้องสองคน
ผู้ใดลอง
ลงสองคน
มัว มึงขอเบอร์คือคือคือต้นฉบับ
ต้นฉบับเลยต้นฉบับ
อันนี้เวอร์ชันใหม่
เดี๋ยว
อ
แล้ว
ื
สวัสดีครับขอบคุณมากคร
ม
ครับผัม
บ สวัสดีครับ
สวัสดี
เออบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ถ่ายคลิปลงเพจเสี่ยปุ๊นะคะใครอยากดูยาวๆก็มาดูที่ช่องลิน แล้วก็ช่อง
ไม่เป็นไรมึงตัด
เจ๊น้ำช่อง
มึงตัดมึงตัด
คำใสนะคะ
ห้าขึ้นมาไปหัวคลิป
อืม
บ่ต้องบ่ต้องซับหรอกกูคิดว่ามันสิบนาทีโอ้เสียผ่าน
เนาะเห็นเห็นแล้วตัดตัดอันนั้นออกเอาว่าอันใดอะนะ
เอาเอาเอาช็อตเอา
เอาอยู่ว่าอยู่ว่าอยู่ว่าเอาอยู่ว่า
เอ้ยอีกว่า
เนี่ยผมถึงบอกว่าผมถึงบอกว่าเราเอาคนรอบข้าง เราต้องดูว่า อ่า คนรอบข้างมีจุดขายตรงไหน
เออมี character
ก็อย่างผมผมไปหาไอ้ฝ่ายงาน ผมมองว่าไอ้ไอ้ทรงเจ้าพ่อ มึง character ของมึงตรงนั้น
อืม
ใช่มึงเล่นมุกเดิมนั่นแหละ แต่เราจะขยจะจะทำยังไงให้มันออกมาเด่นจะขยี้ของมันแบบไหนนี่สินะ
อืม
นี่ช่องไอ้วุฒิเราบอกว่าเก่งกับไม่เออไม่จำเป็นต้องเก่งละเอาแบบนี้แหละ
สอดเลยแต่ว่าสอดสอดดีนี่เลย
แล้วดีเลยนะอย่างน้อยนะ
ค่อย
อันนี้เกลือเลย
ค่อยๆอันนี้กันไปเนาะอ่ะทีนี้ character ของเรามันสิออกมาจากที่เป็นจุดบอดก็จะกลายเป็นจุดเด่น
ไอ้ไอ้ไอ้กรุงเทพ
ครับผม
ไอ้กรุงเทพ
พี่พี่ฮันเนาะแก่นะ
ขอบคุณมากครับ
พี่หักน้องแหงนะ
บ่บ่ต้องบ่ต้อง
น่ารักมากเลยเอาแก้วไว้เนี่ยเสียวตกนะคะ
ขอคำคมหน่อยจ้าพี่
ถ้าใจน้องต้องการ
คันคลิปนี่นี่คันเอาไปลง
เนี่ยก็ได้
คันเอาไปลงเพจผมนี่ ผมได้เงินหลายเลย
เห็นไหม
แมน
อืม
เสื้อผมเด็กคลิปเนี่ยคลิปดีนี่นี่แมนฮะเพราะว่าหนึ่งมันมี
องค์ประกอบหลายนะ
องค์ประกอบ
อืม
แล้วพี่วุฒิก็เล่นดี เล่นดีนะ
ถือว่าดีอะนะเออ
สำหรับผมว่าแกเล่นดีเลยตอนเนี้ย
เพราะว่าต้องมี
อ่า
ลงยูทูบ
แมนแมนครับ พี่เสียลงลงยูทูบ
ไม่ก็หมายถึง
บอบอพูดถึงผม
ให้อ้อลง YouTube ไหมเธอลงเพจ
บอผมบอซีเรียสผมบอซีเรียสคือเรา
พี่เกรงใจอะนะ
อันนี้เลยผมผมผมเรียนให้พี่เรียนมุนๆกัน
เอาเอาอีเอาอีก็ด้วยคลิปกันด้วย
นี่นี่
ไทยไทยเฮาเล่นกันได้ตลอดนะนะแต่พูดถึงว่าคลิปนี้คลิปดีนะ ผมสัมผัสได้มันมันดี
มันเลื่อนลื่นแบบธรรมชาติ
แมนมันไปกันแบบมวน
อาจารย์พูดแล้วกับแบบดีเลยแบบนี้ละแต่หมายถึงว่ามันต้องมีคนชงแล้วคนตบมุกให้เราอ่ะนะ
กับผมผมต้องบอกว่าคันสมมติว่าเพลงมันฟุกไปได้เนี่ย
เออ
ผมไปเนี่ยผมห่าเลยผมผมไปกับเราเนี่ย
อืม
ผมจะเอาจุดจุดบอดเราเนี่ยแหละขึ้นมาเป็นจุดเด่น
แมน
อ่าสมมติว่าถือไม้ก็เราโตเออเออมึงมึงมึงต้องพูดแล้วมึงเล่นไปกูร้องเองกูพูดเองอย่างประมาณนี้ก็แซวกันไป <coughs> พอบอกไปมึงเออมึงพูดอะไรให้กูบ้างวะอะไรประมาณเนี่ยมันก็สิมีแนวหยอกกันทั้งเวที
อืม
คันต่างคนต่างบอกจังซี่มันก็อาจจะหยอกกันบ่ได้
แมนค่ะ
อ่ามันสวนกันเพราะว่าแบบนี้ เอาจุดบอดของเรามามามาเป็นจุดเด่นไม่ต้องไปบังคับแล้วบอก แค่ ให้มันเป็นแบบนี้แหละดีแล้ว สองคนที่คุยกันไม่รู้เรื่อง
ต้องเจอยังต๊อกเลยนะตอนเมาอ่ะ
คลิปหน้าเด้อผมแนะนำให้เอากบมาฟาดปากเราเด้อ
โอเคโอเคคิดคอนเทนต์ให้แล้วเด้อเสี่ยปุ๊
หาเกียรติมันจะตั้งแต่กบมาก
เออ
พากันล็อกไปยังตอกมีจุดขายนี่ล็อกหน่อยล็อกหน่อย
เออ
กูสิ เบิ้งมันบูโบเฮียงดิ
อืม ยังต๊อกเรามีจุดขายอยู่เราเมาจากน้อยหนึ่งโอเคเราไปได้อะนะ
ไอ้สาธิตเป็นคนตี ไอ้สาธิตเบ้า ตีเขาแล้วก็ตีไม่ตีเจ้าของแล้วแต่ว่า
ดูนี่ก็เอาอยู่แล้ว
งางก็ไกลก็ผ่าก็ถือเขาอ่ะเจ้าของ
เออ กบตัวหน่อยนะ
งางอยู่ฝาดเขาเจ้าของ
มันต้องคิดคอนเทนต์คิดอะไรอย่างว่าแหละโอ้ยนะคะคลิปนี้นะคะ ขอบคุณอ้อไพรัตน์นะคะ แล้วก็อาจารย์ต่อนะคะ ที่สิตัดคลิปให้หนึ่งคลิปนะคะ ให้ทีมงานให้ทางเพจกกแต้สตูดิโอเสี่ยปุ๊นะคะ
ไอ้สาธิต
ให้สาธิตเล่าให้เรากันเนี่ย
ไม่ขอจะถามแต่ได้
มา
นักเลงแล้ว เมาหรอ
มามาเนี่ยมันบอกเขา
ว่าแล้ว
นักเลงแล้ว นักเลงแล้วนักเลงแล้วไอ้กู
แน่นอนเลยวะนะ
โอ้เอาจะไปกินจะไปกิน
โอ้โหเห็นกำกับฟันจ่อว่าจะยองก้อนเลย
ยำได้เลย
ยังไงบ้าง ยักเขา
ได้กิน